ทุกวันนี้นะน่ากลัวมากเลยรู้ว่าคือภาวะตายจากข้างใน ตายจากข้างในเนี่ยมันจะมีสองประเภท คือประเภทแรกเนี่ยเป็นตายเพราะว่า มันไม่มีเป้าหมายแห่งการลืมตาเข้าใจไหมเหมือนแบบ กูใช้ชีวิตไปเพื่ออะไรวะ แล้วจะมีชีวิตต่อไป ทำไม อะไรคือความสุขในชีวิตอ่าหรือที่เรียกว่าไฟข้างในมันมอดอ่ะครูก็เคยเป็นนะตอนสมัยตอนนั้นทำงาน acting coach โฆษณาแล้วแบบได้เงินเยอะมากเลยนะแต่ไม่อยากลืมตาขึ้นมาทำงานพอพรุ่งนี้รู้ว่าพรุ่งนี้มีออกกองไงแบบ เครียดอ่ะมันเครียดมันหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยอ่ะคือมันเกิดสภาวะเบิร์นเอาท์ไม่รู้ว่าเป้าหมายจริงๆของชีวิตเราคืออะไรอ่ะแล้วเราก็ทำไปเพื่อเงิน แล้วมันโหความตายจากข้างในมันน่ากลัวมากเลยนะ มันจะค่อยๆมา มันจะซึมๆแล้วมันจะค่อยๆหนักนี่นี่คืออันแรกเลยคือขาดเป้าหมายฉะนั้นมนุษย์เราอ่ะ มันต้องมีจริงๆอ่ะมันต้องถามตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรอะไรคืออะไรคือแรงผลักให้เราขับเคลื่อนในแต่ละวัน กับอันที่สองอันนี้อันตรายมากๆคำว่า dead inside ไม่ใช่แค่หมดไฟนะ คือหมดอารมณ์ หมดอารมณ์เกิดจากอะไร เกิดจากการที่เราโตมาในชีวิตที่บางทีมันเจอความเจ็บปวดมาเยอะอะ พอมนุษย์เราอะมันเจอความเจ็บปวดมาเยอะมันเลือกใช้วิธีฉีดยาชาให้หัวใจตัวเองอะคุณฉีดยาชาไม่ให้คุณเจ็บอะมันก็ทำให้คุณอะไม่ไม่สุขไปด้วยคุณไม่รู้สุขคืออะไรก็เฉยๆดีใจคืออะไรก็เฉยๆเพราะคุณฉีดไว้หมดเคยมีนักเรียนครูคนหนึ่งเนี่ยอยากให้พ่อรักแต่ว่าพ่อเขาไม่ไม่รู้วิธีดูแลลูกคืออยู่ด้วยกันแต่ไม่เลี้ยงดูไม่ใส่ใจลูกเลยเพราะพ่อทำไม่เป็นไงลูกก็แบบ คาดหวังว่าทำไมเธอไม่ดูแลฉันแล้วทำไมเธอปล่อยปละละเลยฉันฉันต้องไปอยู่กับมือของคนอื่นที่ไม่ได้รักฉันน่ะ เด็กอะมันมันรอความรักอะสุดท้ายเด็กเลือกที่จะทำไง งั้นก็ไม่รักเลย พอครูถามว่าใครที่เรารักที่สุดในชีวิตไม่มี ตัวตัวผมเองมั้งครับคำตอบจะเป็นแบบนี้จะตอบแบบเย็นชาที่สุดทั้งๆที่จริงๆเขาอยากรักพ่อแต่เขารู้ว่า ถ้าเขารักรักของคนคนนี้มันแปลว่าคาดหวัง แล้วพอมันไม่ได้ตามคาดหวังเขาเจ็บเจ็บปุ๊บงั้นไม่หวังแล้วกันพอไม่หวังก็แปลว่างั้นฉันต้องไม่รักเธอ เข้าใจป่ะและอันนี้อันตรายมากขอให้รู้ว่าแม้ความเจ็บมันเกิดขึ้นตั้งอยู่มันก็หายไปเหมือนกัน บางครั้งบางทีเราถูกสอนตัวเองมาว่าเราต้องเข้มแข็งตลอดเวลาเคยมีเคสหนึ่ง เป็นนักเรียนในคลาส Inner Makeover มาเรียนเนี่ย เพิ่งอนุญาตให้ตัวเองร้องไห้ได้ครั้งแรกในคลาสเนี้ยในรอบเขาบอกจำไม่ได้ว่าล่าสุดเขาร้องไห้เมื่อไหร่เพราะเขาถูกสอนให้ตัวเองแบบว่า ฉันต้องเข้มแข็งนะฉันต้องดูแลครอบครัวนะแล้วแบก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 ทุกอย่างแล้วก็กลายเป็นว่าอะไรพออารมณ์หนึ่งมันไม่ได้รับการ การแสดงออกไปมันไม่ได้ เสียใจมันไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้อะไรเลยกลายเป็นสร้างความก้าวร้าวมาเป็นเหมือนเกราะป้องกันเพราะว่าฉันกลัวที่ฉันร้องไห้เดี๋ยวเท่ากับอ่อนแองั้นฉันต้องมีเกราะก้าวร้าวออกมาเลยแบบนี้พอเขามีเกราะแบบนี้ออกมาปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ความสัมพันธ์พังหมดเลยเนี่ยฉะนั้นวันนี้ค่ะถ้าเราอยู่กับความรู้สึกที่ เฉยๆไม่รู้สึกอะไรสุขก็ไม่รู้สึกทุกข์ก็ไม่รู้สึกอันเนี้ยอันตราย อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกได้ It's okay ร้องไห้ได้ โง่ได้ ขอความช่วยเหลือได้มนุษย์นะคะเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วรู้วิธีในการที่จะฟื้นและพาให้ตัวเองเดินไปต่อยังไง ครูเจอเด็กๆที่เขาเติบโตในคลาสไม่ว่า มีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น มีไฟในชีวิตหลายคนมาบอกว่าเฮ้ยมันมันชัดมากเลย คือมีเคสหนึ่งคุณแม่เสียชีวิต แล้วพ่อไม่มีตั้งแต่เด็ก เขาบอกเขาไม่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตเลย จนเขามาเจอเป้าหมายในคลาสว่าเฮ้ยมันมีเป้าหมายที่มันไม่ใช่แค่เรื่องแม่นะมันมีอย่างอื่นในชีวิตอีก อย่างเงี้ยค่ะเลยทำให้เขาวันนี้มีไฟในการใช้ชีวิตมากขึ้น อยากให้ทุกคนได้เรียนจริง อยากให้ทุกคนได้มารู้ว่าว่าอะไรคือคุณค่าจริง ๆ ในชีวิตของเรา มันจะทำให้เรามีไฟในการเดินไปข้างหน้า แล้วก็กลับมารู้แผลของเราว่า ที่เราเป็นคนชาๆวันนี้จริง ๆ เราพยายามปิดบังอะไรของเราไว้เหรอแล้วเรารู้วิธีที่จะเอามันออกอย่างถูกต้องไม่ใช่เอาออกแบบฟูมฟายแล้วก็ทำให้ตัวเองดิ่งลงไปอีกไม่ใช่ เราต้องสามารถเอาออกได้แล้วก็สามารถลุกขึ้นมายืนใหม่ได้